สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยกันไหมครับว่า ถ้าเราเอาภูเขาน้ำแข็งขนาดยักษ์ไปวางไว้ในที่อากาศร้อนๆ มันจะละลายไปเร็วแค่ไหนกันนะ คำถามนี้ฟังดูสนุกใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันเกี่ยวกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญมากๆ เลยทีเดียว เมื่อน้ำแข็งสัมผัสกับอากาศที่ร้อนกว่า อะตอมของน้ำในสถานะของแข็ง คือน้ำแข็ง จะได้รับพลังงานความร้อนจากอากาศทำให้โมเลกุลของน้ำเริ่มสั่นสะเทือนมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีพลังงานมากพอที่จะเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล จนเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นของเหลว หรือที่เรียกว่าการหลอมเหลวนั่นเองครับ ยิ่งอุณหภูมิของอากาศร้อนมากเท่าไหร่ โมเลกุลของน้ำก็จะยิ่งได้รับพลังงานมากขึ้น การสั่นสะเทือนก็จะยิ่งรุนแรงขึ้น และน้ำแข็งก็จะยิ่งละลายเร็วขึ้นตามไปด้วย นอกจากอุณหภูมิแล้วยังมีปัจจัยอื่น ๆ เช่นลมที่พัดผ่าน ก็จะช่วยพัดพาเอาอากาศร้อนเข้ามาแทนที่อากาศเย็นรอบๆ ก้อนน้ำแข็งทำให้การละลายยิ่งรวดเร็วขึ้นไปอีกครับ เราลองมาทำการทดลองง่าย ๆ กันดูนะครับ ลองนำก้อนน้ำแข็งขนาดเท่า ๆกันสองก้อน วางไว้คนละที่ ก้อนหนึ่งวางไว้ในที่ร่ม และอีกก้อนวางไว้กลางแดดที่อากาศร้อน แล้วสังเกตว่าก้อนไหนละลายเร็วกว่ากัน หรืออีกวิธีหนึ่ง ลองนำน้ำแข็งก้อนหนึ่งวางไว้เฉยๆ และอีกก้อนหนึ่งเป่าลมใส่เบาๆ สลับกันไปมา เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าก้อนที่โดนลมจะละลายเร็วกว่า นั่นก็เพราะลมช่วยเร่งการถ่ายเทความร้อนนั่นเองครับ หลักการนี้เราพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวันเลยนะครับ อย่างเวลาเราเอาไอศครีมออกจากช่องฟรีซ ถ้าอากาศร้อนไอศครีมก็จะละลายเร็ว หรือเวลาเราตากผ้า ผ้าก็จะแห้งเร็วขึ้นในวันที่อากาศร้อนและมีลมพัด เพราะน้ำในผ้าจะระเหยกลายเป็นไอได้เร็วขึ้น ก็เป็นกระบวนการที่คล้ายกับการละลายของน้ำแข็ง เพียงแต่เปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นก๊าซนั่นเองครับ ในอนาคต การเข้าใจเรื่องการละลายของน้ำแข็งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การละลายของธารน้ำแข็งขั้วโลก ส่งผลกระทบโดยตรงต่อระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ซึ่งนักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาและพัฒนากลยุทธ์ต่างๆ เพื่อรับมือกับปัญหานี้อยู่ครับ การทดลองเล็กๆ น้อยๆ ของเราในวันนี้ ก็อาจจะจุดประกายความสงสัย และนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตก็ได้นะครับ